เอาไปนำ
เอาไปน้ำได้ไปน้ำอยู่ที่ไป
จ้ะ
แล้วแล้ว
แล้วๆแม่น
เออ
อืมก็เลยแล้วพอดีเลย
เออ
โอ้ยแล้วเฮ็ดตั้งโดนหลายอันหลายแนวหลายอันหลายอย่าง
เออ
จ้ะจั่งซั้นล่ะอืม
นั่นแหละ
จ้ะ
อยู่ดีมีแฮง
อืมเฮ็ดไปแหละ
มาเข้ากันเอา
อืมแม่น
อืม
ค่ะจั่งซั้นก็ลาไปก่อนเนาะ
เออ
อ่ายายสุขภาพแข็งแรง
เออ
นี่ก็อืมกิน
เออ มันเปลี่ยนจ้างจริงมาเหมือนเลยเถ่ามาแล้วจะว่าจะฮอดมือได้
นี่ อืม
ปวดขาปวดเอว
อือ อืม
เออ
จ้ะโอเค
เมื่อจังหนึ่งก็สำบาย เมื่อจังหนึ่งก็บ่ดี มันกินที่หยังผิดที่ยังได้จังนี้
อืม จ้ะ อืม อืมอืมจ้ะ
เมื่อจังหนึ่งลูกมาก็สิบ่ได้
ค่ะ
เรียกเอาขาสิ
อืมอืมค่ะ
เรียก เรียกเมื่อจังหนึ่งลูกมาดีๆสำบายดี
เที่ยก็ปวดลางเที่ยก็นั่นเนาะอืมจ้ะธรรมดา
เออ นั่นแหละอยู่ดีมีแฮงหากินหาอยากไปตลาดอยู่เอ้ยจังไหนมันจะเข้ากันเอาเถอะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ อันยายว่าอันนาหั่นลุงโมเลาสิซื้ออั่นคืนเลาสิขายสองล้านพะนะ
ไอ้
นานาบ้านโคก
เออ
เออ อันอันฝากบอกลุงโมแหน่
เออ
อืมอันสิซื้อคืนอันสิซื้อก็สิเอาเลาสิขายสองล้าน
เออ
อืมบอกเพิ่นฝากบอกเอเอแอลแหน่
เออ
สิว่าจั่งซั้นล่ะอืมถ้าเที่ยเพิ่นซื้อคืนบ่อยากบ่อยากขายให้ผู้ใดพะนะ
นั่นละนั่นก็ เออแม่นอีหลีเหรอ
อืมอืมจักว่าเลาว่าจั่งซั้นแหละอืม
เพิ่นเข้ามาก็บ่คือเจ้าของ
อืม จ้ะ
มันบ่ทันมีเงินดอกนั่นก็ได้
อืมก็เสียเขาอีแอลมี
เออหาแต่เขามีหาแต่เขาถูกเรียกถูกเบอร์
จ้ะ จ้ะจั่งว่า
บอกบ่ได้ดอก
อ่าถ้ามีพูดถึงนั่นล่ะก็บ่อยากบ่อยากขายคนอื่นนั่นน่ะอืมจ้ะจั่งซั้นล่ะ
เออ เออ เออจั่งซั้นล่ะ
หาเขามาก็ฝากบอกเขาไปไปก็ได้จ้ะ
ไผมาเฮ็ดล่ะปีนี้
ก็ก็สิเฮ้ยน้อยแหละมั้ง
ปีกายก็ผู้อื่นตัวมาเฮ็ดแหน่
เด้อเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดไอ้ผู้ใดเฮ็ดซอยบ่เนี่ย
แม่นไผ เออ
เออ มีคนเฮ็ดซอยเขาอยู่มั้ง
นั่นล่ะ
อืมค่ะ
เฮ็ดก็บ่ยากดอกวันซื่อๆบ่คือสมัยเก่าบ่ได้จ้างดำจ้างนั่นดอกมีแต่บ่แล้วบัดเอาหญ้าเอาน้ำเท่านั้นล่ะ
อืมบ้านซื่อๆเนาะบ่คือสมัยก่อนเนาะ เออสมัยก่อนลำบาก จั่งว่า อืม อืม ค่ะ
สำบาย
โอเคท่านได้ลาไปก่อนเนาะ
เออ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออ ไปลูกหลานอยู่ดีมีแรง
กลับกันเด้อยาย
ร่ำรวยๆเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
ครับ
จ้ะ
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
ครับ
ไปอยู่ดี
โอเค
สุขภาพแข็งแรงครับ
มีแรง
บ๊ายบายยายไปจ้าจ้า
เออ ไปครับ
จั่งใดว่าหนึ่งหุงหนึ่งเองได้ปลาเข้ากันหนึ่งเอง
เออ
แข็งแรงครับ
ผู้นั้นหนึ่งเขาได้บ่
อ่ะ
เออ
หนึ่งเขาได้บ่
หนึ่งหนึ่งเขาได้บ่นะ
ฮะ
ป่าแล้วหนึ่งเขาได้บ่
เอ๊ะ
นี่นะ
ไปหน่อย
เฮ็ดหยังก่อ
หนึ่งเขาได้บ่นะ
เพิ่นนั่นล่ะหนึ่งเขาบ่ให้เฮาเฮ็ดดอก
อ๋อหนึ่งความหนึ่งปลาหนึ่งหยังก็เป็นลาวเวิร์ด
บ่อันนี้มันแม่ดอก
อ๋อจะเข่าน่ะเพิ่นหนึ่ง
เออ
อ๋อ
เอาแนวกินว่าแต่มีเพิ่นเฮ็ดโลดดอก
ครับครับ
เจ้
อ๋อ
เออ
อันพญายนายนอนนี่เต็มโซฟาใส่พญายนาย
โซฟาเอามาไว้ที่พวกนั้นนอนหัน
ใส่ยายนอนใส่ให้ไหนยายนอนพุ่นเตะ
ยายอยู่ ยายนอนใส่ปะเนี่ย
อยู่ในพุ่น
ในห้องอื
อ๋อในห้องนั่นอ๋
เออ
ม
อ
ป้าดห้องนอนไหมปันว่าโรงแรมตัว
อืม
เดี๋ยวนอนหันละ
ไงโดน
นี่เลยคือว่ามาแต่เมื่อวานนี่มาเอาอยู่เสานี่
ฮะ
เก้าศูนย์หก
เน็ตไร
คือคือว่ามาแต่เมื่อวานนี่
อยู่ห้องนอนยายก่อน
บอกจังหู
มึงห้องนอนยายโดนนะมึงห้องนอนยาย
ใส่พัดลมเอาเว้นแต่พัดลมกลางคืนแต่
อืมนี่แต่
แต่พัดลมมันห่อน
พัดลม
มีเตียงที่ดีมันกว้างอยู่ด้วยเนี่ย
อันนี้เด็กเลยโทษโทษเดี๋ยวโทรศัพท์แต่แล้วรู้สึกแปดศูนย์เจ็ดเจ็ดสามสามเก้าศูนย์
ขอบคุณนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอลาย่าไปก่อนเราขอลาป้าไปก่อน
เออแต่เข้ามาเบิ่งเนี่ยโอ้เด็กอะไรวะ เออเขาก็ซื้อได้เลย
<coughs>
คือว่ามาแต่หมู่บ้านเนี่ย
โอเค วันนี้บ๊ายบาย
เออ ไปกันยายครับไปไป
พาไปดูห้องน้ำทุกคน
เอาไปเอา
ห้องน้ำเนี่ย เราเป็นคนทำให้ป้านะนี่
ไปนอนกลับกันเด้อบัดนี้
มี หนึ่งห้อง
ครับผมก็ว่าดีครับครับ
สองห้องนั่นห้องน้ำเก่า
ครับเดี๋ยวมาใหม่
นี่ค่ะ มีสามห้อง มีเล้าเล้าข้าวเล้าข้าว เล้าข้าว มันครัวนะคะ ทุกคนด้านนั้นเป็นครัว เราข้าวโอเคป่ากล้วย โอเคค่ะ บ๊ายบาย。